สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ในย่านของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนๆไปดูการวางหมอนนะครับ นี่ดูบรรยากาศโดยรอบนี่นะครับ นี่คือ หินที่ปูไว้แล้วนะครับ พร้อมที่จะ เรียงหมอนคอนกรีตนะครับ ก่อนที่จะมีการวางราง เดี๋ยวเราไปดูชมกันนะฮะ นู่นฮะเขาทำอะไรกันอยู่นู่นไกลๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆเรามาชมกันใกล้ๆแล้วนะครับ นี่ก็คือ งานวางหมอนคอนกรีตนะครับ ทางหลีกที่ 6 เลยนะครับ ของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะฮะขบวนที่259นะครับ มาพอดีนะครับ นู่นนะครับทำขบวนโดยปู่ GEK นะครับ259นะครับกำลังเข้าจอดที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ขบวน259นะครับ เปิดหวีดเลยครับ นี่นะครับ ปู่มาในเวลาที่กำลังวางหมอนคอนกรีตนะครับ ปู่นะครับ 4026นะครับทำขบวน259นะครับ นี่นะครับ 259 นะครับ ส่วนเจ้า Ford L 9000 ก็อยู่ตรงนู้นนะครับ เชื่อมรางอยู่นะครับ จริงๆ ถ้าทำกันต่อเนื่องนะ ผมว่าเร็วนะ ย่านหนองปลาดุกช่วงนั้นยังไม่มีอะไรเลยนะ ก็เป็นการบดอัดธรรมดา ตอนนี้วางทางหลีกได้หลายทางแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ